ฉันต้องเก่งฉันต้องชนะ ใจก็ยังคิดอยู่แต่ว่ารู้แล้วว่าที่เราทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เราทำลายความสัมพันธ์ไปเยอะเราทำลายผลงานและที่สำคัญเราทำลายตัวเราเองทำลายโอกาสที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยของตัวเราเองทั้งหมดเลยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ ทำให้เราหยุดคิดเนี่ยแล้วก็คิดว่าเราต้องเริ่มปรับอะไรบางอย่างครับ สวัสดีครับผมชื่อพงษ์ศักดิ์ ธงรัตนะนะครับผมชื่อเล่นชื่ออู๊ดครับตอนนี้ทำงานเป็นผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กรสสสครับ จริงๆเป็นคนที่เริ่มงานเรื่องชีวิตงานเนี่ยนะที่ในอเมริกาเนาะโลกการทำงานที่นั่นก็ฉับไวมีทั้งแง่ดีในเรื่องของการมีระบบระเบียบที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรที่ขาวดำชัดเจนก็เป็นชีวิตการทำงานที่ ค่อนข้างชัดเจนมากพอเรากลับมาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยก็มีเรื่องของ ความคาดหวังที่สูงก็เรียกว่าความคาดหวังเนี่ย จัดเต็มอะไรไม่ถูกใจปุ๊บเราพร้อมฟาดพร้อมเหวี่ยงทันทีและ2ที่เจอกับตัวเองมานะก็คือว่า เวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือ เราอยากเก่ง เราอยากแข่งขันเราอยาก ทำให้ดีที่สุดมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากชนะพอเราอยากชนะปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเราพยายามที่จะแบบ ทำเพื่อที่จะฟาดฟันคนอื่นนะเพื่อให้เราชนะมันก็เกิดความเครียดหรือในบางครั้งเนี่ยชีวิตเราเนี่ยก็มีจังหวะที่เรา ขาลงเนาะจังหวะดาวมากๆเนี่ยก็รู้สึกเลยว่า หนึ่ง งานเราก็ไม่ได้นะครับ ความสัมพันธ์กับทีมงานหรือกับครอบครัวเองเนี่ยก็ไม่ดีสุขภาพก็ไปตัวเราเองเราก็รู้นะเราเครียดมากเราต้องมานั่งเคลียร์งานแก้งานเนี่ยชนิดที่ว่าเราไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยสุขภาพก็ไป ไม่ต้องถามถึงเรื่องความดันนะ ความดันนี่ไปมากน้ำหนักตัวก็ เกินมากช่วงนั้นสิ่งหนึ่งเลยคือรู้สึกว่าโอ้ช่วงนั้นจะปวดคอมากนะจะเครียดมากเลยอ่ะถึงรู้สึกว่าเนี่ยชีวิตไม่ไหวละเพราะว่ามันสุดจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ปรับแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีทางแก้หรอวะเพราะเรารู้สึกเราเครียดมากขนาดนั้นอย่างเงี้ย แต่ใจก็ยังคิดอยู่นะฉันต้องเก่งฉันต้องชนะ ใจก็ยังคิดอยู่แต่ว่ารู้แล้วว่าที่เราทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เราทำลายความสัมพันธ์ไปเยอะเราทำลายผลงานและที่สำคัญเราทำลายตัวเราเองทำลายโอกาสที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยของตัวเราเองทั้งหมดเลยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ ทำให้เราหยุดคิดเนี่ยแล้วก็คิดว่าเราต้องเริ่มปรับอะไรบางอย่างครับ ผมว่าวิธีการคิดของไอ้คอร์สเนี่ยนะควรจะมองตัวเราแบบเท่ากันแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะคนเราหลายๆคนที่มีปัญหาเนี่ยมักจะไม่ได้เป็นแบบนั้น จะมีปัญหาอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งเนี่ยมองว่าเราเนี่ยดีกว่าคนอื่น พอดีกว่าคนอื่นปุ๊บอย่างที่ผมเป็นเนี่ยมันจะมีความคาดหวังต้องดีสิไม่ดีได้ยังไงอะไรเงี้ยสั่งงานไปแล้วเนี่ย ทำไมถึงทำได้แค่นี้คือเรามองว่าดีกว่านะครับหรือบางครั้งเราก็มองตัวเองแย่กว่าอย่างบางทีแบบเรามองเราเป็นลูกน้องอ่ะแล้วเจ้านายเขามาว่าเราก็เพราะว่าเราเป็นลูกน้องเนี่ยเราก็คงจะไปเถียงอะไรก็ไม่ได้เนาะเราก็ทำของเราแย่ๆอย่างนี้ต่อไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะผมว่ามันถึงดีกว่าแย่กว่าเนี่ยไม่ได้มันต้องพอๆกันมองเห็นปัญหากันและกันอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันแบบตรงไปตรงมาอันที่สองเนี่ย เขามองว่าถ้าเราทำงานกับคนเนี่ยสังเกตว่าถ้าเกิดเราเริ่มไม่พอใจอะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มพยายามที่จะไปสั่งแก้เขาหรือพยายามแนะนำเขาทันทีอย่างเช่นเนี่ยลูกน้องส่งงานมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเราเห็นงานแล้วไม่ไหวแล้วเขาก็จะด่าเราไปเปลี่ยนมานะงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพยายามจะแก้เขาเนี่ย แต่สิ่งที่เรียนรู้มามันสอนเราอีกแบบหนึ่งมันบอกว่าคุณต้องเริ่มคิดก่อนว่าหนึ่งคุณต้องเริ่มเข้าใจเขาเข้าใจเราหรือมองหน้าตาเขาเนี่ยแหละเราต้องคิดอย่างนี้ให้ได้ก่อนสองเนี่ยคุณต้องเริ่มสร้าง relationship กับเขาก่อน นะครับต้องเริ่มพยายามเข้าใจก่อนว่าเอ๊ะเรากับเขาเนี่ยเราจะวาง positioning กันยังไงเราจะฟาดฟันกันไหมหรือเราคิดว่าเราจะทำงานร่วมกัน อันที่สามเราเริ่มสื่อสารแล้วเราเริ่มเข้าใจ relationship ที่เราอยากจะทำให้มันเกิดเนี่ย เราก็เริ่มที่จะสื่อสารแล้วโอเค ไหนมาดูกันซิว่างานตรงนี้ถ้าเราจะทำให้ดีร่วมกันอะทำได้ยังไงบ้างแล้ว4เนี่ยตัวบนแล้วเราค่อยไปบอกแนะนำเขาว่าอ๋อต้องแก้แบบนี้แบบนี้นะสังเกตไหมว่ามันไม่เริ่มจากการแก้นะมันเริ่มมาจากข้างล่างแล้วไล่ขึ้นไปเริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มจากการสื่อสารแล้วมันไปจบเรื่องของการแนะนำจากนั้นมาเนี่ยมันก็ช่วยกันไปช่วยกันมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันเกิดการร่วมมือมากขึ้นเนี่ยมันก็ ทำให้เรา สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากคลาสนั้น แรกๆเนี่ยยากนะคือรู้สึกเลยว่าแรกๆเนี่ยอะไรเข้ามาไม่ถูกใจปุ๊บมันจะเริ่ม หงุดหงิดละ <laughs> มันจะเริ่มหงุดหงิดใส่ทันทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งแรกเนี่ยเขาไม่ได้บอกยังไม่ได้บอกให้เราเปลี่ยนนะสิ่งแรกเขาบอกว่าให้จับให้ได้ก่อนว่าเราเริ่มรู้สึกอยากฟาดเขาใช่ไหมเริ่มรู้สึกแบบอยากที่จะเอาชนะเข่นฆ่าเขาใช่ไหมหรือเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกอันดับแรกจับให้ได้ก่อนว่าเราเนี่ย มีอย่างนี้อยู่หรือเปล่ายังไม่ต้อง action อะไรทั้งสิ้นนะ ก็ทำตามนั้นแหละซึ่งก็จับได้บ้างไม่ได้บ้างอะเนาะแต่ว่าสังเกตอย่างทุกครั้งที่จับได้เนี่ยมันจะรู้สึกบางอย่างว่าเฮ้ยเรา เริ่มหยุดเนี่ยเราเริ่มหยุดเราเริ่มมองคนอื่นแล้วแต่ตอนนั้นก็ยังไม่คิดจะแก้นะเราคิดว่าเราเริ่มแบบถ้าภาษาพระก็เรียกเหมือนเราเริ่มเท่าทันตัวเองแล้วแต่พอมาเริ่มจับเห็นตัวเองเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็วะแล้วทำไมเราถึงปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้อยู่ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแบบนี้แล้ว ทำไมเราถึงไม่พยายามจะทำเพราะที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยเราดูหน้าตักเราเราดูหน้าตักเขาเนี่ยถ้ามันร่วมกันได้เนี่ยมันน่าจะเกิดอะไรที่มันดีขึ้นด้วยกันใช่ไหมเราก็ได้ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นใช่ไหมงานก็ได้ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ perfect นะ <laughs> ก็พยายามปรับเรื่อยแต่ว่าสิ่งแรกที่ทำเนี่ยนะคือเริ่มสังเกตตัวเองดีกว่า อันดับแรกนะความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับผมเวลาเราคุยงานกับคน หรือว่าเวลาทำงานกับใครเนี่ยจริงๆผมจะมีงานอีกงานที่ผมทำเนี่ยก็ผมเป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนเนาะที่ไปเรียนต่อนะครับในหลายๆที่อย่างเงี้ยนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยเราก็เป็นที่ปรึกษาให้เขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็เด็กจะอ้าปากเรามี solution ให้เขาเรียบร้อยแล้ว แต่สมัยนี้คือเราหยุดแล้ว เราไม่ดีกับเขาเราฟังเขาแล้วก็เราเข้าใจเขาปุ๊บเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าโอเคคือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าไอ้ความต้องการเขาเขาอยากทำอะไรเขาฝันอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วความท้าทายที่เขามีอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่เราจับตรงนั้นให้เจอพอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยเอาหน้าที่ของเราเอาความเชี่ยวชาญประสบการณ์เราเนี่ยเข้าไปช่วยเติมเต็มตรงนั้นเนี่ยแหละผมมองว่ามันคือการเสริมกันแบบนั้นสมัยนี้ผมว่ามันวูก้าเนาะคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีความพร้อมที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนเสมอแต่อย่างน้อยสิ่งที่มันได้ตรงนี้มันคือใจของคนละเพราะอะไรเราสื่อสารไปแล้วว่ามันจะเกิดอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นนะเราคิดเผื่อไปเรียบร้อยแล้วเราคิดเตรียมไปเรียบร้อยแล้วถ้ามันเกิดปรับแบบนี้แบบนี้เราพร้อมปรับตามแต่ถ้าเกิดมันปรับไปมากกว่าที่เราวางแผนไว้ก็หยุดแล้วปรับกันใหม่อย่างเงี้ยก็ยอมรับว่าสิ่งที่ดีขึ้นมาเนี่ยเอาแน่นอนความสัมพันธ์อันดับแรกดีขึ้นถามว่างานดีขึ้นไหมค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆไม่ได้บอกว่า 100% เปรี้ยงนะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยคือดีขึ้นแล้วผมเชื่อว่านั่นน่ะคือพื้นฐานสำคัญของการทำงานร่วมกัน สิ่งแรกเนี่ยคือถ้าเราพอเข้าใจเราพอคิดว่าอันเนี้ยฟังดูแล้วเนี่ยมันพอเป็นประโยชน์ลงมือทำเลยครับเพราะว่าคือทำแล้วเนี่ย แต่อย่าคาดหวังว่าจะต้องเกิดผลตุ๊บทันทีนะแต่ค่อยๆสังเกตค่อยๆสังเกตดูว่าทำแล้วเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนขึ้นมาบ้างไม่จำเป็นต้องทำปุ๊บสำเร็จทันทีเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรสำเร็จชั่วค่ำชั่วคืนเรียกว่ามันเป็นขั้นตอนมีกระบวนการของมันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราชอบอะไรก็ได้สักหนึ่งเรื่องนะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับมองคนอื่นนะแต่อะไรก็ได้ที่ เราสนใจแล้วเราคิดว่ามันน่าจะช่วยเราได้ลองทำดูแต่ไม่ต้องคาดหวังเยอะแค่ลองทำให้เป็น บ่อยๆได้แค่ไหนแค่นั้นอย่างน้อยเรารู้ว่าเราได้ลองทำทุกวันทุกวันเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนเลยแล้วลองสังเกตดูว่ามันดีขึ้นยังไงถ้ามันดีขึ้นทำต่อถ้าไม่ดีขึ้นทบทวนลองหาวิธีใหม่ได้เราจะเจอวิธีที่ดีและเหมาะกับตัวเราการเปลี่ยนแปลงวลนิดของเราเนี่ยมันอาจจะไปสร้าง Impact ที่ดีให้กับคนอื่นที่รอบข้างก็ได้ผมคิดว่า ลองเถอะผมว่า ชีวิตเราเกิดมาเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยก็ แค่นี้จิ๊ดเดียวครับผม
KO.